สวัสดีครับ <coughs> มาพ้อกับหนุ่มหนองซอเก่าครับมื้อนี้ ได้แบตมาครับ สิมาไต่อึ่งครับ เมื่อคืนฝนตกโอ้ ตกคักอยู่ครับ นี่ครับ เป้าหมาย ปลามันครับ ตอนนี้กำลังถ่าเวลาเบิ่งอยู่ เมื่อคืนนี่ ตกช่วงตีสองตีสามตกแฮงครับ ผมตื่นมาตีสี่ บ่ได้ออกมาว่าครับ คันออกมานี่ก็สิได้อยู่ครับ เอาถ้าลุ้นกันถ้าลุ้นนำผมเบิ่ง ฤดูกาลหนึ่งครับ หากินยากเด้ครับ ทางบ้านผมนี่โอ้โลละแพง อยู่ตอนนี้ผมอยู่อุดรนะครับ พิกัดอุดร ปลามันผู้ใดผู้นี้ครับบ่รู้ <laughs> เอาหาเวลาจักหน่อยกันครับ เดี๋ยวผมพาไปไต่ จับอึ่งยางกันครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ ตัวน้อยครับตัวน้อยบ่เอาตัวน้อยบ่เอา เห็นอีกแล้วครับเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ผ่าน หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม โอ้ เจ้ามาแอบอะไรอยู่ตรงนี้ เอาเอาอีกแล้วครับเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วหนึ่งแต้ม ใส่สวยๆใส่สวยๆโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปับก็ให้ เห็นอีกแล้วครับเห็นคุณ โอ้กล่องมันบ่มืดบ่แจ้งนะ อีกแล้วหนึ่งตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ครับเห็นอีกแล้ว อีกแล้วหนึ่งแต้มสวยๆแต้มสวยๆนี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โดนขัดจับแค่ดีๆจึ๊บ เรียบร้อย ตัวน้อยน้อย ผลงานครับ สองสามขีดอยู่ ปลาแรกไปรุ่นปลาต่อไป อึ่งอ่างอึ่งอ่าง นี่หนึ่งตัว ตืบ เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วสองตัวโซน หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งอยู่นั่น แก้วแก้วแก้ว กลับมาถึงบ้านแล้วมาดูผลงานครับผลงาน ผลงานคืนนี้